สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะและวันนี้เราก็อยู่ในเกม No Man's Sky นะครับผมวู้ฮู้นะครับมาหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำการอ่าไป จะไปที่เขาเรียกว่านะเรากำลังจะไปที่หลุมดำ กำลังเดินหน้าไปแต่ว่าเราเจอกับ กองยานของเราแล้วเราก็ได้กองยานมาด้วยนะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วนะครับเพราะว่า part นี้นะครับผมจะทำการซื้อขายของให้ได้ซึ่งแน่นอนว่า เราต้องใช้ เจ้านี่นะครับ ในการค้นหาเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยจะมาโจยเลย โจยข้าวเหนียวเลย ไป ทางนั้นไปดาวดวงนี้ต่อเลยแล้วกันนะฮะไปวู้ฮู้ ย่ามาแล้วโอ้โหเขียวปีเลย ดาวดวงนี้เหมือนจะมีพืชมีพืชพันธุ์ด้วยนะ ไหนดูซิว่าโอ้มีมีที่ขยายสัญญาณตรงนี้นี่หว่าใครของ เป็นที่ขยายสัญญาณธรรมดาเรา เข้าไปก็เท่านั้นนะครับ <laughs> ไม่ไปดีกว่า มันเอาไว้ทำภารกิจหรือเอ่อพวกภารกิจนะครับ โอ้โหที่ขยายสัญญาณเยอะจัง ไม่เอาเอ้า ดำเนินการสแกนสินค้าชิปหายแล้ว โอเคสแกนสินค้าเสร็จสิ้น โอ้ถ้าเรามีของผิดกฎหมายแล้วมันก็จะมากระทืบเราด้วยเหรอ เชี่ยมีระบบนี้เดี๋ยววะโคตรเฟี้ยวเลย อันนี้ดีกว่าครับใช้ลืมไปเราลองใช้ดิครับ ชุมชน ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ สแกนก่อน อุ้ย อะไรอ่ะ มีการตั้งถิ่นถิ่นฐานบนดาวเคราะห์ มีด้วยเหรอ โอ้ what the fuck ผมไม่รู้มันคืออะไรรูปนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไอ้ที่ใช้ไปเมื่อกี้แล้วนี่คืออะไร มันคืออะไรมันกลมๆเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยเห็นว่ะเราลองดูวันนี้เราจะสำรวจกันอย่างยาวนานเลยนะครับแบบ เบิ่มๆน่ะ ขายของอย่างเดียวอะวันนี้ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะ ถ้าขายดวงนี้เสร็จก็ไปกาแล็กซี่อื่นเลยนะครับสวัสดีครับตัวเดิมหรือเปล่า แปดหมื่นไปดิหนุ่มวิตรงนั้นมีด้วยอ้าว เมาส์เร็วไปอยู่ไหนวะเอานี่ ก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่รู้จักนะครับผมโอเค อันนี้ก็มีของ มันคืออะไรอ่ะ หอสังเกตการณ์อ๋อโอเคลองไปดูน่าจะเป็นการอ่าขยายสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระบุตำแหน่งที่อื่นนะครับผมว่ามีที่อื่นอยู่แถวนี้หรือเปล่า ที่เรามาได้ เปิดหมดไม่สนลูกใครอะมา ลงออกไปทีที่ไม่ให้เราทำลาย ถ้ามันจำเป็นแล้วฉันก็จะทำ ว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้าง สวิงสวังสวิงสวัง โอเค ชี้ไปที่กลุ่มดาว The Kovac The Kovac นี้พร่ำเพิงออกมาดังๆขณะที่พวกเขาปรับ ปรับเทียบอุปกรณ์ของโรงงานกลุ่มดาวและ แสดงผลทั่วทั้ง terminal ต่างๆที่ติดตั้งที่นี่เครื่องหมายระบุตำแหน่ง จะกระพริบที่แต่ละด้านของ คืออะไรอ่ะ เอ่อชี้ไปที่เครื่องหมาย โอเคแต่นี่ห่างไกลนี้ดูเหมือนจะ ประจำการอยู่ห่างออกไปเกือบโอ้ยหกแสนปีแสงหกมือหกร้อยปีแสงพูดทุกโอเค เหมือนเราช่วยแล้วครับว่า ตรงกลางกลุ่มดาวมีแสงสิ่งสิ่งแปลกประหลาดเป็นสีแดงเข้มกระพริบ อ่าจ้องไปที่ดาวแดงนับดาวจ้องไปที่ดาวแดง แสงสีแดงช่วยให้หลงไหลกระโอเค อันนี้จะเป็นแบบ อุ้ยว้าว ตัวดีดอะไรวะน่ะคืออะไรอ่ะ เป็นปืนเหรอ มันคือลือนะมันคืออะไรเนี่ยมันเอามาทำเป็นปืนเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ของใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดู อันนี้ก็จะเป็นนี่เหมือนเดิมครับผม ก็กลายเป็นแปดสองเจ็ดสามนะครับผมแปดสองเจ็ดสามบาย สแกนมาให้ฉันซะดีๆ ผมติ๊กตรงนู้นไว้แล้ว มีที่อื่นไหม อ๋อตรวจพบ สัญญาณซากโบราณสถานนะครับผม ไกลมาก แต่ฉันไม่ได้มาเพื่ออันนั้นนี่ใช่ไหมล่ะ เข้าผิดอัน <laughs> อายจะเอาอันนี้ด้วยผิดอันนะ ประตูมันอยู่ทางไหนวะโอเค มาสักไกลเลยนะครับหนุ่มๆ ตอนนี้อยู่แบบ ห่างไกลผู้คนมากอะแบบอยู่ตรงระบบดาวอื่นเลยเอ้ยเป็นดาวดวงอื่นที่อยู่แบบท้ายๆเลยอะ <laughs> โคตรไกลอะ โอ้โห เหลือเชื่อ แต่ก็ไม่เป็นไร มีซากโบราณสถานตรงนี้ด้วยครับ โอ้พายุทะเลทรายกำลังเข้าเหรอ ซากโบราณสถานแล้วก็ ตรงนี้ผมไปตรงซากโบราณสถานก่อนแล้วกัน อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยรูปร่างเนี้ย เป็นดาวที่ พายุทะเลทรายกำลังโหมกระหน่ำแล้วตอนนี้ คือเดือดๆเลย save เก็บแล้ว ยูเดม ใช่ปะไม่รู้อะ โอเคก็อันนี้ไม่มีของใต้ดิน อ้าวร้อนด้วยนะ ความร้อนแบบจัดจ้าน มหึมหึมมากเนี่ย แล้วก็ หาของไปเรื่อยๆมีอีกไหม ข้างหน้า ข้างใน ข้างในไม่มี ดูสิว่าอันนี้มีมันมีอะไรอยู่ในนี้กันแน่นะฉันกำลังตรวจพบ พื้นผิวของหินใหญ่ก้อนนี้เมื่อฉันถูกมองเห็นด้วยภาพประหลาดคำพูดของมันก้องอยู่ในกะโหลกศีรษะของฉันโอ้ได้หัวเลยนะซิกับริกับกับริกยา ฉันรู้สึกอ่อนล้าราวกับว่าจิตใจของฉันถูกบุกบุกลุก อะไรอะตุ้มหนองบนหูบนผิวหนังของฉันโตขึ้น ตุ่มหนองตุ่มหนองน่าไง มีฟองแล้วแต่เฮ้ยใช่เหรอแล้วฉันรู้สึกมีเข็มเล็กๆ เข็มแท่งเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วน โอ้ออกมาจากโอ้เชี่ยเหมือนโดนแบบทำร้ายจิตใจว่ะ ทันใดนั้นแมงมุมเมทัลหรืออาจจะเป็น sentinel ตัวเล็กๆ โอ้นี่คือหลอนละสะ ยิงอาวุธ เอ่อสิ่งนี้ไม่สามารถเป็นจริงได้ ถอดหมวกแล้ว ขูดแมงโอเคอันนี้ก็คือแบบว่า <coughs> เหมือนมันเล่นกับจิตใจเราผมก็รอเลยแล้วกัน อันนี้คือกันโรคแล้วผมรอเลย อาการประสาทหลอนหายไปฉันผ่านการทดสอบบางอย่าง ผลตอบแทนขึ้นเกิดผลตอบแทนตบทุยผลตอบแทนขึ้น อ๋อเราก็ได้ดีไปครับ นี่แล้วก็เอาของให้ เฮ้ย ตรวจพบคลื่นพลังว่ะผมว่าจะมีน่าจะมีหลุมดำอยู่ใกล้ๆใช่ไหมที่เราออกมา ก็ดีก็ดี ถ้านั้นฉันไปก่อนนะ เฮ้ยนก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 ไปดูก่อน อันนี้โห สแกนทีได้แสนสี่ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมอ่านกระตุกกุกกุกกักกักนะเพราะว่า บางศัพท์ผมไม่แน่ใจว่ามันอักษรมันตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นที่ ก็เลยแบบ เป็นที่ไอ้ฟอนต์มันมันตกนิดหน่อยนะครับก็เลยแบบว่าไม่กล้าอ่านแบบเต็มๆ เออมันก็จะแบบเละๆหน่อย แปดหมื่นรวยโคตรๆว้าว เมืองนะครับอันนี้เมืองที่เขาตั้งเป็น อาณานิคมนะครับผม ตรวจพบการตั้งถิ่นฐานของดาวเคราะห์ สถานะ สถานะด้านหน้าอ่อนแอปวงไปอย่างเฉอะแฉะอะไรวะน่ะ เฮ้ย ไปได้นะ การตั้งถิ่นฐาน มาเป็นผู้ดูแลเอ้ยโอ้ดูแลได้ด้วยเหรอ เชี่ย เรากลายเป็นเจ้าของเมืองได้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาละ เรากลายเป็นเราสามารถกลายเป็นเจ้าของเมืองได้ด้วยนะครับ ถ้าจะเอาอะนะ แต่ผมไม่เอาดาวดวงนี้แน่นอนนะ ไม่โคตรกากเลย โอ้ย มันเจ็บเด้อครับ อืมร้อนดุจไฟ บรรลัยกัน ดูซิว่าแถวนี้ มันมันมีอะไรบ้างสวัสดีครับ อย่าคุยนานนะครับร้อน มุสมาสมิกามาซิมิ ถามเรื่องสัญญาณความทุกข์อ่ะมีอะไรช่วยเปล่าก่อนที่ฉันจะพูดฉันได้ยินเสียงไซเรนเอ้ยไอ้ไซเรนอะไรอ่ะการรักษาความปลอดภัยมาถึงแล้ว พ่อหลี่หมอลี่หมอลี่ ช่วยคนในเมืองให้ได้ ฟิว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  ทุกคนหนีระวังทุกคนระวัง โอ้เดินแล้วเดินชิวชิว ระวังระวังระวัง โอ้ไม่ ไม่ไม่หนุกเลยนี้ เออต้องอันนี้สิ นี่ไงนี่ไง ใครมันยิงอะไรวะ ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอ เป็นไงลูกสองก็ดีกว่าแต่มัน reload ช้าไปหน่อยครับ อย่าซ่อมหยุดซ่อมหยุดซ่อม หยุดซ่อมโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้มันซ่อมเรื่อยๆเลยครับ ผมว่าผมต้องใช้ไอ้นี่ละไปหา ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนเสริมนะครับ ยิงแม่งเลย กูยังไม่ทันขออะไรเลยแม่งมาให้ทำแล้ว บ้าหรือเปล่าฮะ อีกไหม เหมือนจะเหลืออีกตัวหนึ่งป่ะ เหลือตัวหนึ่งนะครับ ติดเหรอติดเหรอติดเหรอ ติดอ๋อฮะ นี่ไง โอ้โห เรียบร้อยครับผมผ่านแล้ว โอเคพายุรุนแรงมากครับตอนนี้ เป็นไงบ้างก้าวก้าวผ่านความสำเร็จแล้ว ก้าวข้าม ก้าวข้ามความขับแค้นก้าวข้ามก้าวข้ามความขัดแย้งขัดแย้ง ขับแค้นหน้า พูดยากเนาะ ไงเพื่อนขอคุยด้วยหน่อย คุยรีบๆหน่อยนะเป็นผู้บุกรุกผู้บุกรุก เดอะไวคีนคือการทำความเคารพยินดีโอเคเขาก็ยอมรับเรานะครับผมนอกจากการต่อสู้หากไม่มีใครช่วยเหลือพวกเขาจะรับคำขอบคุณของเขา วันที่ฉันอาจจะช่วยเหลือผู้ตั้งถิ่นฐานเหล่านี้ได้ตำแหน่งได้ดูเหมือนว่าจะ วางลงใหม่ คืออะไรอ่ะ ผู้เยี่ยมชม คือที่นี่ก็ไม่มีอะไรครับมีอะไรอ่ะคริสตัลไฟฟ้า what เออเว้ยตกลงเมืองนี้เป็นของเราแล้วยังอ่ะ เฮ้ยเอาล่ะกำลังเข้าถึง input inter interface จากการตั้งค่าดาวอ่าดาวเคราะห์ สิทธิการเข้าถึงสถานะผู้ดูแลปัจจุบัน ขาด ขาดหายไปตายแล้วตำแหน่งผู้ดูแลถือว่าว่าง สมัครเป็นผู้ดูแลหรือเปล่าไม่ครับ ที่นี่ไม่ค่อยเหมาะนะครับเท่าไหร่ แต่มันมีคริสตัลพิเศษอยู่ดิ มันก็โอเคอยู่นะ ลองไหมอ่ะ คริสตัลพิเศษคืออะไรอ่ะ เฮ้ยที่นี่ก็โอเคนะผมว่า โอ้ย มันเจ็บแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย ลองว่าลองว่าผมลองก่อนแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วอะ มาฉันจะสมัครเป็น ผู้ดูแล ดูซิจะมีแล้วโอ้โห แรงซี ดูดิ เอ ไอ ที่น่ากลัวคือแบบโคตรแย่อะไอ้ดาวดวงเนี้ยแม่งแย่จัดอะ ไม่ดีเลยอะ เอาเป็นว่าอ่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันนะ เราสามารถสร้างลงสร้างรถแถวนี้ได้ด้วยนะครับ แต่มันมีของหายากดูคริสตัลไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเป็นหายากมากแน่ๆเลย อ่า เข้าก่อนเข้าก่อน คำเตือนสภาพอากาศอันตรายโอเคมีคำเตือนครับ ก็ช่างมาแล้วกันถ้านั้นเราผมขอเราไปที่นี่ก่อนนะครับ แผนภูมิ ดาวเคราะห์ ที่นี่น่าจะมีของดีแต่ว่ามันสภาพอากาศมันมันย่ำแย่มากเลยอะ โอเคเป็นสัญญาณนะเผื่อได้เผื่อเราจะได้ยานเทพก็ได้นะ ใช่ปะมันจะได้ยานเทพปะวะ ไปเลย อ่าผมอยากสร้างอ่าสร้างไปได้ซะด้วยสิ คืออะไรอะ มีคนพยายามหลบหนีนะครับ ช่างมันนะ ยานใช่ไหนอะยาน โอ้ยเฮ้ยตัวเชี่ยเหรอ what the fuck ตัวอะไรอะ ปูเหรอ โหดาวดวงนี้แม่งโหดร้ายมากเลยอะโคตรเลวร้ายเลยอะ มีสองทางให้ไปนะครับทางนู้นกับทางอีกทางหนึ่งผมลงไปทางนู้นก่อนแล้วกันเนาะ คุณจะได้ขายของไหมเนี่ยนี่ผมมาหาของหาของขายนะหาไม่เจอสักทีเฮ้ยอะไรอะอยู่ใกล้ๆนี่เอง สัญญาณนะครับ โอ้กูจะพังไหมเนี่ย โอ้อ้าวเหมือนเคยมาแล้วนี่ ใช่ปะ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วจ้า นี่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 ซื้อของขายของวู้ฮู้ มานี่ก่อนเลย <laughs> แกไม่รอดแน่ไอ้หนุ่ม อ่า บรรยากาศแย่สุดๆเนี่ยสถานีขายของอะ มันไม่อยู่ในแผนที่ดิ โอ้เพื่อนโคตรแย่เลยว่ะแถวเนี้ย มาดูซิว่าเขาขายของได้ถูกหรือแพงขนาดไหนนะครับ ขายสายสายไฟนี้ค่อนข้างถูกมากเลยนะฮะ ลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และของที่เราเอามาขายแล้วมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กันเชียวฮะโอ้ไม่ได้เลย ไม่ดีเลย ไม่เฟี้ยว ยิ่งเฉพาะเนี่ยโคตรจะกาก โอเคถ้างั้นเราจะไปทางนู้นนะประตูมิติประตูมิติอะไรวะอุ้ยน่าสนใจไปดูกัน มันคืออะไรก็มารู้ คือผมแนะนำให้ทุกคนเล่นเกมนี้นะแต่ต้องมีเวลาว่างนิดหน่อยนะ เยอะเลยแหละ เอ้ยมียาได้มาขายอีกแล้วไม่มีตังค์ด้วยดิไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดกิเลส เดี๋ยวเกิด <laughs> ไม่ดีไม่ดี เกิดกิเลสที่แย่เลย ไปก่อนเย็นไว้ไอ้หนุ่มเราค่อยซื้อก็ได้ใช่ไหมล่ะ มา ประตูมิติอะไรไม่เข้าใจ ขอดูหน่อยซิขอเยี่ยมชมหน่อยได้ไหม โอ้ร้อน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  ก็ต้องขอบอกเลยว่าร้อนแรงมากฮะ ปิงดูรอบๆข้างนะครับว่าอาจจะมี ขายสินค้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
Extreme night temperature detected.
เฮ้ยอะไรวะ สถานที่แปลกประหลาด อย่างมาก ขอลงจอดหน่อยครับ What the f Oh my god เฮ้ย คือลือ
Thermal protection falling.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เติมแร่โอ้โหแร่นี้หายากซะด้วยสิ เวรกรรม เติมแร่โอ้มันเป็นแร่แบบแต่ละชนิดแบบนี้เลยครับ
Recharge.
อ๋อมันต้องการแค่สิบหก อันนี้ต้องการแค่สี่ เพราะว่าผมผมเปิดได้ครับ
Technology recharge.
อันนี้เปิดได้ชัวร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ย จัดเลยจัดเลยไม่สนนะไม่สนนะจัดหมด เราจะเปิดประตูมิติกัน มา มันมีการเลื่อนแบบเร็วกว่านี้ไหม เร็วอีกอะเร็วอีกอะ อ่า
Technology recharge.
และเขาก็ทำการใส่ เอ้าว้าว เปิดใช้งานเหตุการณ์ สิ่งเกิดสิ่งประหลาดเกิดขึ้น พอท่านดูเหมือนจะขอร้องฉันขณะที่ฉันเข้าใกล้เรียกร้องความสนใจจากฉันต้องเปิดใช้งานตอนเดินทางต่อไป ฉันไม่แน่ใจว่าควรฟังดีไหมเปิดใช้งาน Portal Portion ไปดิ ป้อนลำดับ ไม่มีว่ะ ก็เปิดไม่ได้อีกนะ อ๋อมันต้องมีไอ้ ไอ้เจ้านั่นด้วยครับ เขาเรียกว่า เป็นเป็นไอ้สัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับผม ผมขอลองดูก่อน เนี่ยผมว่าต้องไปเก็บที่ไหนสักแห่งเนี่ยสัญลักษณ์พวกเนี้ยครับตามลำดับ ใช่ไหม เป็นแบบแผ่นหินนะ ว่า วิไอ้น้องน่ารัก แปลว่าที่นี่เรายังไม่ได้ว่ะ มันยังไม่ใช่ว่ะ ขอร้องเลย ถ้าเช่นนั้นแล้วก็มาขายของต่อ <laughs> อันนี้ต่อแล้วกันครับ นี่ไง สแกนเลย แต่กว่าจะหาที่นี่ได้ก็ค่อนข้างนานนะ ตรวจพบหอสังเกตการณ์อีกแล้วครับท่าน โอ้ย ตรวจพบบ่อยๆสวัสดีครับ อ่าไม่มีคนอยู่เวรกรรม เจออีกแล้วนะครับ <laughs> กูเจอบ่อยเลย <laughs> หกห้าสามสาม หกห้าสามสาม ไหนดูดิว่ามี ไม่พบอะไรเลยเว้ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ว่างเปล่าโล่งจ้งไปหมด เหลือเชื่อ
Protection falling.
ตกลงมันมีอะไรบ้างวันนี้ไปกาแล็กซี่อื่นดีไหมอ่ะ เราไปกาแล็กซี่อื่นดีกว่าวะ ไม่ก็ดาวดวงอื่นครับ โอเคผมว่าผมจะย้ายไปตอนก่อนจบ part นะครับเราจะย้ายไปดาวดวงอื่นดูนะฮะ ไประบบดาวอื่นเพื่อเข้าใกล้หลุมดำมากขึ้น ไหนไปได้ปะตรงไหนไหนไปได้บ้างวะ ตรงนี้ เราถ้าเราก็ไปหลุมดำตรงนู้นเราก็จะ warp มาทางนี้ได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เก๊ก อันนี้ได้อยู่ครับแล้วก็ไปเรื่อยๆโอเค ไปเลยวู้ฮู้ไปแล้ว เจอกันเจ้ายาน เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับมา ขอทำการหาก่อนแล้วเราก็จะสแกนดาวดูก่อนนะว่าดาวหมู่ดาวนี้มันมีอะไรน่าสนใจเปล่า เฮ้ยอะไรอะ What the fuck Interface อะไรอะ คนพบ Interface คือลือน่ะ เวรกรรม ขอดูครับ โอ้โห ดาวดวงนี้ดีมากเลยอ่ะผมขอดูดาวดวงอื่นเดี๋ยวครับ ดาวดวงนี้ก็ได้อยู่นะ สแกนก่อนเลย แอมโมเนียนี้ก็เฉยๆนะครับ บูแดงมันแกงพะแนงเลย <laughs> แดงเกินอันเนี้ย น่าจะเป็นทะเลด้วยนะ กิจกรรมผู้พิทักษ์ระดับสูงอันนี้น่าจะน่าจะมี Sentinel พึบเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม กิจกรรมผู้พิทักษ์เนี่ยมันคืออะไรว่ากิจกรรมผู้พิทักษ์เอ่อ ขออนุญาตมึนหัวเล็กน้อยนะครับเอากลับมาที่เดิม ดวงนั้นเราสแกนไปแล้ว เหมือนจะมี กิจการที่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ กิจกรรมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีเส้นทางของยานนี้ พุ่งยาวๆกันเลย โคบอลอันนี้อันนี้ค่อนข้างดี โอเค คืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เข้าไปดีไหมอ่ะ อันแน่เข้าไป part หน้าดีกว่าครับ <laughs> โอเคผมมาสำรวจแค่นี้แหละเดี๋ยวไปต่อ part หน้าดีกว่านะครับว่า part หน้าจะขายของได้หรือเปล่าขายของได้หรือยังไอฮะแล้วก็ข้างใน interface นั้นมันมีอะไรอยู่นะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้